สุดท้ายค่ะเด็กๆคะก่อนไปทำของจริงหมดแล้ว สุดท้ายนะ สุดท้ายแล้วนะ พี่แอบไม่มีที่เขียนอ่ะพี่ขอเขียนตรงนี้นะ อันที่สามค่ะนะคะคือ idioms ค่ะ idioms idiom บอกว่าอะไรดีลูกหมดแล้วสำนวนสำนวนออกบ่อยมากนะคะสำนวนออกบ่อยมากๆเลยนะคะ ก็จะมีสำนวนเช่นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่ลองยกตัวอย่างให้ดูนะคะในสำนวนเนาะนะคะ ลองยกตัวอย่างให้ดูเผื่อน้องจะรู้กันบ้างนะคะ เช่นอออกสอบก็บ่อยๆนะคะ apple of my eye เออ apple of my eye นะคะ หรืออันล่าสุดที่ออกไปค่ะนะคะ with flying colors นะคะ with flying colors อันเนี้ยอันล่าสุดที่ออก flying colors หรือที่เคยออกมานะคะ ก็เช่น out of sorts out of sorts อย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่ะเมื่อกี้มีคนตอบได้ apple of my eyes แปลว่าอะไรคะ แก้วตา ดวงแอปเปิลนะคะแก้วตาดวงใจนั่นเอง with flying colors อันนี้ออกปี หกหก เลยนะคะ แปลว่าอย่างประสบความสำเร็จ อย่างประสบความสำเร็จนะคะ ความหมายก็ uh, successfully successfully out of sorts นะคะ แปลว่า under the weather อ่ะ คราวนี้ใครรู้ under the weather อาจจะคุณครูที่โรงเรียนสอนแล้ว แปลว่าอะไรนะ under the weather เก่งมากค่ะ แปลว่าป่วยค่ะ เก่งมากนะคะ และนี่คือ สาม สิ่งที่ออกใน conversation อ่ะไหนทวนให้พี่ฟังสิ conversation ออกอะไรบ้างคะ นิยมออกเรื่องอะไรหนึ่งคือ x เลยคะ expression ไม่ได้ยินเสียงเลยหนึ่งคืออะไรนะ expression สองคือ phrasal อะไรคะ phrasal verb นะคะ แล้วก็ สาม คือ e อะไรคะ idiom และ conversation ใน TGAT ออกกี่ข้อนะ สามสิบ เลยนะคะ สามสิบ เลย ดังนั้นเนี่ย